ใน EP นี้นะคะเรามาดูในเรื่องของ transition นะคะใน Premiere Pro ก็คือการเปลี่ยนภาพ transition พื้นฐานนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนภาพนะคะหรือว่าการใส่ transition ให้กับวิดีโอนะคะจะทำให้เวลาที่เราเปลี่ยนผ่านนะคะระหว่าง 1 คลิปไปยังอีก 1 คลิปมัน smooth มากขึ้น อย่างที่เราเห็นตอนนี้นะคะก็คือการที่เราตัดต่อปกติ เราลองเล่นดูนะคะ ถ้าเราตัดต่อปกติเนี่ยระหว่างคลิปนี้นะคะแล้วก็ไปยังอีกคลิปหนึ่งนะคะ มันก็จะกลายเป็นเหมือนการเปลี่ยนผ่านที่ตัดไปแบบห้วนๆนะคะ แบบนี้เลย ไม่ว่าจะกี่เฟรมนะคะที่มีการต่อกันนะคะ แบบนี้มันก็จะตัดเข้าไปแบบห้วนๆนะคะ ซึ่ง transition นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยให้คลิปแต่ละคลิปนะคะมีความที่จะ smooth มากขึ้นนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนผ่านหลายแบบนะคะ มี transition หลายแบบที่เราสามารถที่จะเลือกนำมาใส่ได้นะคะ ซึ่งวิธีการที่เราจะนำมาใส่นะคะ เราก็จะนำมาใส่ระหว่างจุดตัดนะคะของวิดีโอแต่ละคลิปนะคะ ระหว่างคลิปที่ 1 กับคลิปที่ 2 แบบนี้นะคะ เราก็จะนำมาใส่นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างตรงนี้นะคะ เราก็นำวิดีโอตัวอย่างเกี่ยวกับกาแฟนะคะ คลิปแรกเนี่ยเป็นเหมือนเมล็ดกาแฟนะคะ คลิป 2 เป็นเหมือนกาแฟนะคะที่ออกมาจากเครื่องชงกาแฟนะคะ จากนั้นก็จะเป็นเหมือนการทำลาเต้อาร์ตนะคะ เรียงลำดับ ซึ่งสมมุติว่าคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เราจะใส่ transition ทั้งหมดเนี่ย2จุดนะคะ หรือว่าเราจะใส่ก่อนเริ่มคลิปหรือว่าหลังคลิปก็ได้นะคะสำหรับ transition นะคะ ซึ่งเวลาใส่หลังคลิปนะคะ มันก็จะทำให้ภาพของเราเนี่ยไม่ตัดห้วนไปนะคะ อย่างเช่นตอนนี้มันไม่มีนะคะ ไม่มี transition อยู่ ถ้าเราลองเล่นดูนะคะ มันก็จะตัดเป็นสีดำแบบนี้ไปเลยนะคะ แต่ถ้าตอนสุดท้ายนะคะ มันค่อยๆเป็นสีดำ มันก็จะทำให้คลิปของเรามันดู smooth มากขึ้นนะคะแล้วก็ตอนแรกเนี่ย ถ้าค่อยๆนะคะ เป็นสีดำแล้วก็ค่อยๆขึ้นมาเป็นวิดีโอแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นเหมือนเราใส่ระหว่างนะคะ ก่อนเริ่มคลิปนะคะ หลังคลิป หรือว่าจะเป็นรอยต่อระหว่างคลิปต่างๆ ตรงนี้นะคะ เพื่อทำให้วิดีโอของเรามัน smooth มากขึ้น แล้วก็ดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะคะ แล้วเรานำไปตัดต่อวิดีโออื่นเข้ามานะคะ มันก็จะทำให้ดูดีมากขึ้นนะคะ ดีกว่าเราตัดแบบห้วนๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ใน EP นี้นะคะ เราจะแสดงนะคะ transition พื้นฐานใน Premiere Pro นะคะ ให้ทุกคนได้ดูนะคะ Transition จะอยู่ทางด้านขวามือนะคะ ลองดูตารางตรงนี้นะคะ มันคือวิดีโอ Transition นะคะ ตรงนี้ ถ้าเราคลิกลงมานะคะ มันก็จะมีหมวดหมู่ต่างๆ ตรงนี้นะคะ เข้ามา ซึ่งตรงนี้คือ Transition พื้นฐานของ Premiere Pro ซึ่ง Transition ตรงนี้นะคะ เราจะใช้แบบพื้นฐานตรงนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะใช้เป็นแบบชำระเงิน หรือว่าเป็นเหมือน Transition ภายนอกนะคะ ซึ่งก็จะมีศิลปินอื่นๆ หรือว่าเป็นบริษัทเนี่ยขายตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับ Transition ที่มีการดีไซน์นะคะ มันก็จะไม่ดูเป็นพื้นฐานแบบนี้นะคะ มันก็จะมีหลายแบบในการที่จะนำคลิปคลิปหนึ่งของเราไปสู่คลิปหนึ่งของเรานะคะ ถ้าเราเห็นตัวอย่างการตัดต่อของคลิปมืออาชีพนะคะ เราเห็นการเปลี่ยนผ่านแบบมืออาชีพแบบนั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะคะ ซึ่ง transition พื้นฐานตรงนี้เนี่ยลองเปิดดูนะคะ มันก็จะมีย่อยออกมาอีกนะคะ มันก็จะมีชื่อต่างๆนะคะ ตรงนี้ เกิดขึ้นมานะคะ อย่างเช่นตัวที่เราใช้บ่อยเลยจะเป็นตัวนี้นะคะมันจะเป็นเหมือนการเปลี่ยนผ่านที่ค่อยๆนะคะ เข้าไป เดี๋ยวเราลองดึงเข้ามานะคะ วิธีการก็คือดึงแล้วก็มาใส่กึ่งกลางตรงนี้ได้เลย กดโอเคนะคะ แบบนี้ แล้วลองยืดคลิปดูนะคะ มันก็จะอยู่ระหว่างกลางนะคะ แบบนี้นั่นเอง แล้วถ้าเราลองเลื่อนดูนะคะ มันก็จะเหมือนค่อยๆเปลี่ยนผ่านแบบนี้ ไปสู่อีกคลิปหนึ่งนะคะ แบบนี้ มันจะไม่ตัดห้วนนะคะ มันเหมือนกับมันผสมผสานทั้งสองคลิปเข้าด้วยกันนะคะ เป็นแบบจางๆนะคะ แบบนี้ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะขยายได้ด้วยนะคะ แบบนี้ ถ้าเราลองเปลี่ยนผ่านแบบนี้นะคะ มันก็จะขยายเปลี่ยนแปลงนะคะ ตามนี้ด้วย หรือเราจะขยายฝั่งนี้มานะคะ ให้มันเหมือน เปลี่ยนผ่านระหว่าง2คลิปนะคะ นานขึ้นนะคะ แบบนี้ ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราจะดีไซน์นะคะ หรือเราจะทำให้มันสั้นลง เราก็ดึงแบบนี้ได้เลยนะคะ เพียงแค่เอามาใส่ไว้ตรงกลางเท่านั้นนะคะสำหรับ transition นะคะ ตรงนี้ มันก็จะเปลี่ยนผ่านเข้าสู่อีกคลิปหนึ่งนะคะ ซึ่งลองเล่นดูนะคะ ทางด้านขวามือนะคะ มีหลายแบบ อย่างเช่นพื้นฐานนะคะ ที่จะใช้บ่อยคือตัวนี้นะคะ แบบว่าไม่ได้ใช้ transition อะไรมากนะคะ เพียงแค่เป็นการเปลี่ยนผ่านนะคะ แบบ smooth นะคะ แบบนี้ ส่วนอันอื่นๆนะคะ มันก็จะเป็นแบบอื่น อย่างเช่นการซูมนะคะ มันก็จะเหมือนกับซูมเข้านะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของการสไลด์นะคะ เดี๋ยวลองให้ดูนะคะ อย่างเช่น แบบนี้นะคะ กดโอเคไป แล้วก็ลองเลื่อนดู มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่ต้องการนะคะ เราก็คลิกที่ transition นะคะแล้วก็คลิกขวากดเคลียร์ไปเท่านี้นะคะ มันก็ลบออกไปแล้ว ลองเลื่อนดูนะคะ อย่างเช่นสไลด์นะคะ แบบนี้ กดโอเคไป แล้วก็ลองเล่นดู อันนี้มันก็เหมือนกับขยับไปอีกหน้าหนึ่งนะคะ แบบนี้ มันก็จะเป็นหลาย ๆ แบบที่มันแตกต่างกันนะคะหรือว่าการdip to white นะคะ ตรงนี้ลองเลื่อนมาดู ใส่เข้ามานะคะ มันจะเป็นเหมือนเปลี่ยนผ่านเป็นสีขาวนะคะ ปุ๊บแบบนี้นะคะ แล้วก็ dip to black ตรงนี้ก็เป็นการเปลี่ยนผ่านแบบสีดำนะคะ ก่อนที่จะเข้าคลิปอื่นเนี่ยมันจะกลายเป็นสีดำนั่นเอง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ mood tone คลิปของเราว่าเราจะใช้อะไรนะคะ ประมาณนี้นะคะ มีหลายอย่างเลย ซึ่งอันนี้คือตัวพื้นฐานทั้งหมดนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะนำจากภายนอกเข้ามาด้วยนะคะสำหรับตัวที่มีการออกแบบนะคะ มีการดีไซน์ให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นนะคะ ซึ่งวิธีการนะคะที่จะนำ transition เข้ามานะคะ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยเราดึงเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าเรานะคะจะเอาเมาส์มาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกขวานะคะ จากนั้นเราก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะ มันก็จะเหมือนการ apply transition เข้ามาเหมือนกันนะคะ ถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะใส่ transition ของเราสำหรับด้านหลังคลิปตรงนี้นะคะ คลิกเข้ามา จากนั้นมันก็จะมี transition เกิดขึ้นมานะคะ ลองเลื่อนดูนะคะ ก็ใส่มาเรียบร้อย ซึ่งก็จะเป็นเหมือนตัวพื้นฐานนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองเล่นให้ดูนะคะ แบบนี้มันก็จะ จบไปนะคะ แบบ smooth มากขึ้นนะคะ เหมือนกับเปลี่ยนผ่านเข้าไปค่อยๆมืดนะคะ จากนั้นก็จบคลิปไปนะคะ ถ้าเราไม่ใส่ตรงนี้มันก็จะจบแบบห้วนไปเลยนะคะ ประมาณนี้สำหรับการใส่ transition นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันใส่ได้ 2 วิธีนะคะ ซึ่งด้านหน้าก็เหมือนกันนะคะ เราคลิกขวาได้นะคะถ้าลูกศรของเราเป็นแบบนี้นะคะ เราคลิกขวามา มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ จากนั้นแล้วก็ใส่ transition นะคะ เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวลองดู ใส่เรียบร้อยนะคะ ลองเล่นดูนะคะ มันก็จะมืดแล้วก็เข้ามาสู่คลิปของเรานั่นเองนะคะ หรือว่าเราจะดึงเข้ามาก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความถนัด แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันก็สะดวกดีนะคะ แค่เราเอาเมาส์มาไว้แล้วก็คลิกขวาเท่านั้นนะคะแล้วก็มาดู transition ของเรานะคะ ถ้าเราคลิกขวานะคะ เราสามารถที่จะ set transition ของเราได้ด้วยนะคะ เราลองกดดูนะคะ แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนวินาทีนะคะ ที่เราสามารถที่จะกำหนดได้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราลองเพิ่มนะคะ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยเป็น 01.05 นะคะ ถ้าเราลองเพิ่มสัก 02 ดูนะคะ กดโอเคไปนะคะ แบบนี้จะเห็นว่ามันยาวขึ้นนะคะ มันก็คือการที่เราเพิ่มได้นะคะ แบบใส่ตัวเลขนั่นเอง หรือเรานะคะจะทำให้มันไวขึ้นก็คือเราดึงลากแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็เหมือนกัน แต่ถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มแบบว่าให้รู้ว่ามันเพิ่มกี่วินาทีนะคะ เราก็ใส่ตัวเลขแบบนั้นได้ ด้วยการคลิกขวานะคะ แล้วก็ set transition นะคะ ตรงนี้นั่นเองนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ส่วนตรงกลางคลิปนะคะ ตรงนี้รอยต่อตรงกลางนะคะ ของคลิปนะคะ ระหว่างคลิปที่ 1 สู่คลิปที่ 2 นะคะ เดี๋ยวเราลองลบนะคะ transition ตรงนี้ออกก่อนนะคะ แล้วก็เคลียร์ไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาเมาส์มาไว้ตรงกลางนะคะ แล้วก็คลิกขวาแบบนี้ เราลองเลือกนะคะ apply นะคะ ตรงนี้ แล้วกดโอเคไปนะคะมันก็จะเลือกเอฟเฟกต์นั้นนะคะ เหมือนเดิม จากนั้นนะคะ เราสามารถที่จะควบคุมเอฟเฟกต์นี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปที่หน้าของเอฟเฟกต์นะคะ Effect Control นะคะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะแล้วเราลองขยายดูนะคะ มันจะเข้าสู่หน้านี้นะคะ ในหน้าของ Effect Control นะคะ แบบนี้ มันก็จะมีตัวนี้นะคะ ที่เราสามารถที่จะแก้ไขเพิ่มเติมได้นะคะ อย่างเช่น ตัวแรกเนี่ยเราเพิ่มวินาทีได้นะคะ ถ้าเราเลื่อนแบบนี้ ก็จะเห็นว่ามันยาวขึ้นนะคะ หรือว่าปรับให้มันเล็กลงก็ได้นะคะ จากหน้านี้ ซึ่งอันนี้นะคะเราเซตไว้นะคะ ให้มันเป็นค่านี้เวลาที่เราเลือกเอฟเฟกต์นะคะ สมมติว่าเราต้องการที่จะเป็น transition อื่นบ้างนะคะ เราก็สามารถกดเซตได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรากดเคลียร์ไปนะคะ อย่างเช่นเราเลือกเป็นตัวนี้นะคะ ที่เราใช้บ่อย ถ้าเราอยากได้เป็นตัว dip to black ตรงนี้บ้างนะคะ เราก็คลิกขวาแล้วก็กดเซตตรงนี้ได้เลยนะคะ จะเห็นว่ามันจะมีกรอบสีน้ำเงินโผล่มานะคะที่ dip to black แทนนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันหายไปนะคะ อันนี้สามารถที่จะเซตเอฟเฟกต์นะคะที่เราต้องการใช้บ่อยได้นะคะ อย่างเช่นอันนี้เราลองนำเอฟเฟกต์เข้ามานะคะ แบบนี้นะคะ มันก็จะกลายเป็น dip to black นั่นเองนะคะ แบบนี้กลายเป็นสีดำแล้วก็เข้าไปสู่คลิปอื่นนะคะ เพราะว่าเราได้เซตไว้เรียบร้อยนะคะ เป็นสีน้ำเงินแบบนี้ เราต้องการตัวไหนเราก็เซตไว้ได้นะคะ แต่ว่าตัวที่เราใช้บ่อยเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นการเลื่อนผ่านแบบ smooth เดี๋ยวเรากดเซตตรงนี้ไว้เหมือนเดิมนะคะ ซึ่ง transition นะคะก็มีส่วนสำคัญมากนะคะ อย่างเช่นคลิปเนี่ยเราตัดต่อนะคะ ไม่ว่าจะกี่ชั่วโมงนะคะยาวขนาดไหนแล้วก็มีคลิปที่ต่อกันขนาดไหนนะคะ เราก็มักจะนิยมที่จะใส่ transition ไว้นะคะ ระหว่างรอยต่อซึ่งเป็นคลิปที่ 1 สู่คลิปที่ 2 แบบนี้นะคะ ส่วนเนื้อหาที่เป็นคลิปเดียวกัน อย่างเช่นคลิปที่ 1 ตรงนี้นะคะ เราตัดหลายส่วนเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ transition ก็ได้นะคะ เพราะว่าเนื้อหามันเหมือนกันนะคะ อย่างเช่น เราตัดต่อนะคะเครื่องคั่วกาแฟนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะหมุนเหมือนกันนะคะ ซึ่งเนื้อหาเดียวกัน ถ้าเรามีส่วนที่ตัดเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ transition ก็ได้นะคะ แต่เวลาที่เราเปลี่ยนผ่านไปสู่เนื้อหาอื่นนะคะ แบบนี้เราควรที่จะใส่ transition นะคะ เพื่อที่จะทำให้คนที่ดูนะคะรับรู้ได้ว่าเรากำลังเปลี่ยนผ่านนะคะ เข้าสู่เนื้อหาอื่นนะคะ แบบนี้ซึ่งมันเป็นเนื้อหาที่มันต่างกันเลยนะคะ มันก็จะ smooth มากขึ้น ส่วนเนื้อหาเดียวกันเนี่ยถ้าเราใส่นะคะ transition เยอะๆนะคะ มันก็จะดูงงๆนะคะ เพราะว่ามันเล่นเหมือนกันหมด แล้วมันก็มีการเปลี่ยนผ่านไปตลอดนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะนิยมใส่ในเนื้อหาที่มันต่างกัน หรือว่าคลิปที่มันต่างกันเลยนะคะ แบบนี้ระหว่างกึ่งกลางนะคะ ระหว่าง 2 คลิปที่มันต่างกันนะคะ ส่วนคลิปที่มันเหมือนกันเราก็จะไม่ใส่ transition นะคะ แล้วก็ใส่ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ เราสามารถที่จะสร้างนะคะ transition นะคะ ด้วยตัวเองได้นะคะสำหรับ 2 คลิปนะคะที่เชื่อมต่อกันนะคะ แบบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราจะใช้เครื่องมือตรงนี้นะคะ มันเป็นเหมือนลูกศรตรงนี้นะคะ จุดๆตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะคลิกเข้าไปนะคะ มันจะเป็นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา เราสามารถที่จะใช้ไทม์ไลน์นะคะ คีย์จุดต่างๆนะคะ โดยใช้ motion นะคะ ในหน้าของ Effect Control ตรงนี้ได้นะคะ เราจะใช้เป็น Scale หรือว่า Position ก็ได้นะคะ ซึ่ง Position เนี่ยมันก็จะเป็นการขยับนะคะ ซ้ายขวาขึ้นบนนะคะ ขึ้นลง ส่วน Scale นะคะ จะเป็นการย่อขยายนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราลองใช้ Scale ดูนะคะ อย่างเช่นอันแรกนะคะ ตรงนี้ก่อนที่จะเข้าคลิปนี้นะคะ เราอยากให้ เหมือนกับตรงนี้ละกัน มันซูมเข้านะคะ เอาไว้ประมาณนี้ละกัน ซึ่งเราจะเห็นว่าเมื่อเรานะคะ ขยับเส้นสีฟ้านะคะ เส้นไทม์ไลน์ของเราเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันก็ขยับด้วยนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นจุดในคลิปของเรานั่นเอง เอาไว้ประมาณตรงนี้ละกัน จากนั้นเราจะใช้สเกลนะคะ เดี๋ยวเราลอง ขยายนะคะ ไว้ประมาณนี้ละกัน จากนั้นก็ กด keyframe ไปนะคะ ตรงนี้จะเห็นว่ามี keyframe เกิดขึ้นมานะคะ ในหน้านี้นะคะ ลองเลื่อนดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน ลองเลื่อนดูหน้านี้นะคะ มันก็จะเป็นเหมือนมันขยายเพิ่มขึ้นนะคะ แบบนี้ ซึ่งเราอยากให้มันขยายแค่จุดนี้นะคะ จากนั้นจุดนี้เนี่ย เราอยากให้มันย่อลงเหมือนเดิมนะคะ เราก็ย่อลงได้ ย่อประมาณนี้ปุ๊บ แล้วเราลองเล่นดูนะคะ ระหว่างนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนกับมันซูมเข้านะคะ แบบนี้เลย ถ้าเราจับ keyframe ตรงนี้นะคะ ให้มันขยับมา มันก็จะซูมเร็วขึ้นนะคะ หรือว่าขยับไปมันก็จะขยายการซูมไปนะคะ ลองเล่นดูแบบนี้ แล้วก็ซูมเข้ามานะคะ แบบนี้ จากนั้นก็คลิปนี้นะคะ เราก็อยากที่จะให้มันซูมก่อนนะคะ เอาไว้ประมาณนี้เลย ซูมนะคะ ก็ใช้สเกลเหมือนเดิม เดี๋ยวเราลองขยายแบบนี้ จากนั้นเราก็จุดสเกลไปนะคะ แล้วก็พอถึงจุดนี้เนี่ย เราอยากให้มันปกตินะคะ แล้วก็ ดึงลงนะคะ แบบนี้ แล้วก็ keyframe สร้างมาอัตโนมัตินะคะ ขยายด้วยไทม์ไลน์ด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะคะ ลองดู มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขยายแบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวเราลองเล่นดูนะคะ ระหว่างคลิปแรกกับคลิปที่2ของเรานะคะ จากที่ ค่อยๆซูมนะคะ แบบนี้เข้าไป จากนั้นมันก็ซูมออกนะคะ แบบนี้นั่นเอง ซึ่งเราก็ปรับได้นะคะ เราอยากให้มันซูมมากกว่านี้ก็ได้นะคะ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยมันซูมนิดเดียวนะคะ เราก็ขยับ keyframe ตรงนี้ออกมา ให้มันซูมอยู่สักพักหนึ่ง ลองเล่นดูนะคะ มันก็ซูมนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ อันนี้ก็ค่อยๆซูมนะคะ มันก็ได้อารมณ์มากขึ้นนะคะ เราก็สามารถที่จะ กำหนดนะคะ keyframe ของเราได้นะคะ แบบนี้ ถ้าเราอยากที่จะกำหนดเองนะคะ เช่นแบบนี้เราต้องการกลับไปนะคะ แบบไม่ซูมให้เห็นเต็มๆ keyframe ก็สร้างขึ้นมานะคะ ก็จะเห็นว่าตอนแรกเนี่ย เป็นปกตินะคะ จากนั้นมันเหมือนค่อยๆซูมนะคะ มาที่อันนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยมันก็ค่อยๆที่จะ กลับไปเป็นแบบปกติเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวลองเล่นดู ซึ่งมันก็ซูมได้อย่าง smooth ด้วยนะคะ ค่อยๆซูมนะคะ แล้วก็กลับมาเป็นจุดเดิมนะคะ แบบนี้ ซึ่งเราก็สามารถที่จะใช้งานส่วนนี้เพิ่มเติมได้นะคะ ในงานที่เราจะตัดต่อนะคะ หรือว่าจะเป็น position ตรงนี้ก็คือการขยับนั่นเอง ขยับไปซ้ายแล้วค่อยมาขวาก็ได้นะคะ อยู่ที่เราดีไซน์นะคะเราสามารถใช้ motion ตรงนี้เพิ่มเติมได้ ส่วนนี้นะคะใส่ transition เพิ่มเติมไปก็ได้นะคะเดี๋ยวคลิกขวาแล้วก็ใส่ transition ปุ๊บ เอาลองดูนะคะ ก็เข้ามาสู่อีกคลิปหนึ่งนะคะ แบบนี้ แล้วเราก็สร้างช็อตได้นะคะ จะให้ค่อยๆเห็น อย่างเช่น Latte Art นะคะ ตรงนี้ค่อยๆเห็นลาย แล้วก็ซูมออกไปก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราอยากที่จะนำเสนออะไรในคลิปของเรานะคะจะเห็นว่าเนียนเลยนะคะสำหรับการซูมเข้าแล้วก็ค่อยๆถอยออกนะคะ เหมือนกับเราเคลื่อนกล้องเองเลยนะคะ เป็นการซูมเข้าแล้วก็ค่อยๆถอยออกนะคะเหมือนกับเราเนี่ยถ่ายแบบว่าซูมแล้วก็ถอยออกนะคะ ให้เห็นเต็มๆแก้วนะคะ แบบนี้ซึ่งจริงแล้วเนี่ยเราสามารถมาทำนะคะ ใน Premiere Pro ตรงนี้เพิ่มเติมได้นะคะสำหรับ Effect Control นะคะในการใช้ Motion ช่วยนะคะ
Donovan ART CG นะคะ เราจะสร้างคอนเทนต์สาระการเรียนรู้และเนื้อหาดีๆแบบนี้มาให้ตลอด ถ้าคุณชื่นชอบนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ หากใครที่สนใจความรู้เฉพาะด้านเพิ่มเติมนะคะ ในด้านศิลปะและการสร้างรายได้นะคะ ถึงเวลาของคุณแล้วนะคะ ที่จะพัฒนาตัวเองให้ก้าวไปอีกระดับหนึ่ง เพราะโลกของเราตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างเร็วมากนะคะ ไม่สายเกินไปที่คุณจะเรียนรู้ด้วยตัวเอง หรือว่าลงคอร์สเรียนเพิ่มเติมนะคะ เพราะการลงทุนกับตัวเองเนี่ยจะมีความเสี่ยงน้อยกว่าการลงทุนใดๆในโลกนี้นะคะ ถ้าคุณรักสิ่งไหนก็เริ่มทำสิ่งนั้นได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้ผลิตผลงานของคุณออกมาให้ทุกคนได้เห็น ทางเราเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนี้นะคะ